สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับผมวันนี้มีโอกาสเดินทางมาติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับผมที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับผมวันนี้ก็
บ้านหินลับ
บ้านหินลับนะครับผมเว้นว่างจากการเจาะบาดาลนะครับผมวิ่งมาคุมลูกน้องนะครับผมเนี่ย เนี่ยครับผมวิ่งมาคนเพิ่งคนเพิ่งออกจากคุกนะครับผมต้องวิ่งมาคุมนะครับผมหน้างานเนี่ย ครับผมชุดนี้มาติดตั้งเนี่ยครับผมเป็นปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ท่อออกสองนิ้วนะครับผมอย่างตอนนี้รถเป็นนิ้วสอง สองนิ้วก็ไหลแรงแต่ท่อเดิมของป๋าเนี่ยแกจะเดินเป็นท่อนิ้วสองลงสระตอนนี้รถนิ้วสองให้แกดูเลยว่าระหว่างปั๊มโซล่าเซลล์กับปั๊มไฟฟ้านะครับผมเนี่ยตัวเก่าแกใช้ปั๊มไฟฟ้าเก่าปั๊มไฟฟ้าอยู่ของแฟรงกินนะครับผมเพิ่งดึงขึ้นมาเป็นปั๊มแรงครึ่งท่อออกนิ้วสองนะครับผมตัวนี้นะครับผมดึงขึ้นมานะครับผมแกบอกว่าเปลืองค่าไฟมากๆนะครับผมเนี่ย
ออกสามออกสามเท่าแล้วเนี่ย
ออกออกออกแรงกว่ากี่เท่า
สามเท่าเนี่ย
แรงกว่าสามเท่า
เออ
พูดเล่นไปครับผม
ของแท้แล้ว
ของแท้บ่
แท้
แรงกว่าปั๊มไฟฟ้าจริงๆไหม
เออสามเท่าเลย
แรงกว่าจริงๆ อันนี้ใช้จากโซล่าเซลล์เนาะป๋าเนาะ
เออโซล่าเซลล์เนี่ย
ครับผมตัวนี้เราเปิดจากแผงอยู่นะครับผมเนี่ยใช้แผ่นโซล่าเซลล์หกแผ่น
เออแฟรงกินแฟรงกิน
อันนี้แฟรงกิน
เออยี่ห้อแฟรงกินใช่ไหม
อันนู้นของโซล่าเซลล์
เออ
นี่หลายๆคนสงสัยว่าปั๊มโซล่าเซลล์กับปั๊มไฟฟ้าไหนแรงกว่ากันเนี่ยครับเอาป๋าบอกอีกครั้ง
นี่อันเนี้ยเนี่ยแรงสามเท่าเลยเนี่ย
แรงกว่าสามเท่า
เปลี่ยนเลยใครใครใช้อยู่เปลี่ยนออกไปเลย
เปลี่ยนเลยเนาะเอาไฟฟ้าออก
เอาไฟฟ้าออก
แล้วไม่ต้องแล้วประหยัดไฟกรณี
ประหยัดเนี่ยเดือนหนึ่งหมื่นห้า
ครับผม หมื่นห้า
นี่
ครับผมนี่ฟังนะครับผม ค่าไฟเดือนหนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับผม
แฟรงกินแฟรงกินเนี่ย
แฟรงกินนะครับผมนี่นะครับผมนี่ตัดสินใจเอาครับผมใครที่เจาะน้ำบาดาลใหม่ๆหรืออยากจะเปลี่ยนนะครับผมนี่โทรสอบถามป๋าได้เอาป๋าฝากบอกเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์เก้าแปดหกหกสามเก้าแปดหนึ่งแปด
เอาช้าๆ
สมรักศูนย์เก้าแปดหกหกสามเก้าแปดหนึ่งแปด
เนี่ยครับผมฟังเอาเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปป๋าสมรักนะครับผมอยู่มวกเหล็ก
ป๋าสมรักเด้อ หมวกเหล็กอันหินลับ
บ้านหินลับ บ้านหินลับนะครับผมเนี่ยวันนี้เรียกใช้บริการทีมงานอำนาจโซลาร์เซลล์
ช่างช่างอำนาจ
เห็นว่าดูหลายเจ้าเลยเนี่ยป๋า
ดูหลายเจ้าเลยติดตามมาหลายคนเลย
อ่า ชอบผมตรงไหนเล่าเขาหน่อยดู
แต่ไม่ถูกใจโอ้ยจริงใจ
<laughs> จริงใจ
พูดคือกันเลย
พูดคือกัน ตัวจริงยังไงก็ในในตัวสามยังไงตัวจริงยังไงเนาะป๋าเนาะ
เอออย่างนั้นเลยแหละ
พูดเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน นี่นะครับผม
พูดดังฟังชัด
พูดดังฟังชัดนะครับผมเสียงดังฟังชัดตะคุคุกห้าเขาบอก
นี่แหละ
<laughs> อันนี้นะครับผมติดเป็นปั๊มอ่าหนึ่งพันห้าร้อยวัตต์สองแรงม้านะครับผมตัวนู้นหย่อนลึกลงไปสี่สิบเมตรนะครับผมตอนนี้ท่อสองนิ้ว อันนี้แผงนี่ใช้แผงโมโนสี่ร้อยสามร้อยแปดสิบวัตต์หกแผ่นนะครับผมเนี่ยตัวนี้ ส่วนปั๊มเนี่ยไม่บอกบอกยี่ห้อแล้วกันอันนี้ก็เป็นชุดนะครับผมชุดติดตั้งเดี๋ยวก็จะขึ้นโครงหลังคาไว้ตรงนู้นนะครับผมหลักๆของแกก็คือจะเปิดน้ำลงสระไว้ให้หมาเล่นนะครับผมเนี่ยมาครับโกลเด้นบอยครับผมชอบเล่นน้ำนะแกบอกมันชอบเล่นน้ำ
อ่ะเอ้โม่นี่ไปเล่นน้ำลูก
ต้องเปิดลงสระ
เร็วไม่อย่างดีเลยเนี่ย
อันนี้หย่อนปั๊มท่อสองนิ้วลงไปเนี่ยสี่สิบเมตรนะครับผมแต่มาโหลดท่อข้างบนเนี่ยเพราะว่าป๋าแกจะเดินท่อไปเป็นนิ้วสองอันเก่ามันเป็นนิ้วสองหุ่นเนี่ยครับผมโหลดให้แกดูว่า ระหว่างที่มันออกท่อนิ้วสองปั๊มโซล่าเซลล์กับปั๊มไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมเนี่ย ตัวไหนจะแรงกว่ากันนะครับผมเนี่ยให้ดูความแรงนะครับผม ครับผมของโซล่าเซลล์เนี่ยตอนนี้ใช้พลังงานฟรีนะครับผมแสงแดดแล้วปั๊มตัวนี้ยังสามารถขับเคลื่อนจากไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมแล้วกินไฟน้อยประหยัดค่าไฟไหลแรง เหมือนเดิมครับผมก็ฝากบอกถึง เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับผมคนไหนที่คิดจะติดโซล่าเซลล์เนี่ยครับผม การจะเรียกซื้อโซล่าเซลล์นะครับผมข้อหนึ่งก็เหมือนเดิมครับซื้อตรงที่ดูดีมีมาตรฐานเวลาเสียสินค้าเปลี่ยนได้คุยดีคุยละเอียดคุยชัดเจนให้ข้อมูลเราเที่ยงตรงนะครับผมรับประกันว่าเวลาเรามีปัญหาเราจะไม่เดือดร้อนนะครับผม นี่ก็บรรยากาศครับผมการทำงานประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี คนไหนนะครับผมสนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หก นะครับผมโซล่าเซลล์ตอนนี้ใครๆติดก็แรงนะครับผมแรงทุกคนครับผมเพราะว่าเขาใช้ปั๊มตัวเดียวกันแผงก็รุ่นเดียวกันนะผมตามท้องตลาดมันขึ้นอยู่ที่บริการหลังการขายและการให้ความรู้กับลูกค้านะครับผมไม่ใช่ว่าจะเอาแต่เงินอย่างเดียวนะครับผมติดตั้งโซล่าเซลล์ทุกวันนี้ครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่ติดตั้งไปแล้วปั๊มมีปัญหาปั๊มพังน้ำไม่ไหลน้ำไม่แรงนะครับผม โทรมาสอบถามผมวันหนึ่งเนี่ยเป็นจำนวนเยอะนะครับผมที่ไม่ได้ติดตั้งกับผมเนี่ยแต่ผมก็พร้อมที่จะให้ความรู้กับทุกคนนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องซื้อจากผมก็ได้นะครับผมซื้อจากใครก็ได้ แต่เพียงให้เรียกซื้อที่ดูดีมีมาตรฐานนะครับผมอ้าวสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม